Wow!
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ของลุงtonjo วันนี้ลุงจะพามาดู น้องวรนุชครับ นี่นะฮะ ชอบขึ้นมาอาบแดดที่สวนครับ ตัวนี้ยาวประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ 2 เมตรนิดๆ ตัวใหญ่มาก ชอบขึ้นมานอนอาบแดด แล้วก็ว่ายน้ำโชว์ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะครับผม เย็นสบายครับ น้องก็เลยมาเดินเล่น ถ้าใครอยากจะมาดูก็มาดูได้ที่สวนของลุงนะครับผม น้องจะมาโชว์ตัวเป็นประจำเลยครับ น้องไม่ค่อยดุนะครับ น้องตัวนี้ มานอนเล่นแล้วก็ไปครับ เขาบอกว่าถ้าตัวนี้เข้าบ้านแล้วจะโชคดี ก็รอดูอยู่นะครับว่าจะมีรางวัลใหญ่ไหม เดี๋ยวจะลุ้นงวดนี้แหละครับ ก็ยังไงก็ขอให้คนที่ดูโชคดีด้วยเหมือนกันนะครับผม ใครได้ดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคแบ่งปันกันไปครับ ครับ ก็น่าจะกลับบ้านเขาแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรลุงจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ